สวัสดีค่ะ ดูขึ้นสวัสดีค่ะ สวัสดีพวกเลยนะคะ สวัสดีทุกคน <laughs> นะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ ใครกดใครกดก่อน ใครกดก่อนบอกแม่ด่วน สวัสดีค่ะมาก่อนเวลานะคะตอนนี้ก็บ่ายโมงครึ่งพอดีเลยนะคะสองบ่ายโมงครึ่งแล้วนะคะเราก็จะมาเจอกันที่เดิมนะคะที่หน้า Facebook Live นะคะของพี่อ้อยเองนะคะประธานพรเครือวันนะคะวันนี้ค่ะนะคะโอ้โหวันนี้ค่ะนะคะจะมาแชร์นะคะแชร์เรื่องราวของตัวเองนะคะ ประสบการณ์สิบสองเดือนที่ผ่านมานะคะทำไมรวบรวมปัญหามาให้ทุกคนว่าในแต่ละคนมีปัญหาเหมือนกันหรือเปล่านะคะถ้ามีก็กดคอมเมนต์กันได้เลยนะคะแล้วก็ถามกันได้เลยในไลฟ์สดนี้นะคะแม่อ้อยยินดีให้คำแนะนำค่ะนะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะเป็นเทรนเนอร์นะคะแต่มันเป็นประสบการณ์จริงประสบการณ์ตรงนะคะของแม่อ้อยเองที่เอ่อ รับประทานนะคะโบตาพีนะคะเลือกให้โปรตีนโบตาพีดูแลแม่นะคะดูแลร่างกายดูแลสุขภาพดูแลหุ่นนะคะให้ดูแลผิวพรรณให้กับแม่คนนี้นะคะสวัสดีค่ะแม่ทิพย์สวัสดีค่ะ <laughs> นะคะวันนี้เป็นหัวข้อที่ว้าวมากๆนะคะกับกับการที่เรานะคะสวัสดีค่ะไมซุงค่ะน้องแสนสวัสดีค่ะนะคะไมซุงค่ะสวัสดีทุกคนเลยส่งการบ้านแล้วนะคะอุ้ย นะคะส่งการบ้านแล้วนะคะวันนี้แม่ใส่เสื้อผิดวันหรือเปล่า <laughs> นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะอ่ะต่อค่ะ เดี๋ยวเสียงออก <laughs> เดี๋ยวเสียงออกปิดนิดนึงนะคะอ่ะวันนี้เราจะไม่มีเพลงนะคะเดี๋ยวเราจะโดนเรียล็อกกันนะคะ <laughs> นะคะใครที่เป็นคนหนึ่งนะคะใครที่เป็น ใครที่มีปัญหาเหมือนพี่อ้อยบ้างนะคะกับการที่กับการที่อะไรรู้ป่ะกับการที่เอ่อออกมาดูแลสุขภาพตัวเองแล้วมีปัญหาน้ำหนักลดน้ำหนักเพิ่มนะคะน้ำหนักเท่าเดิมเดี๋ยวจะมาบอกนะคะจะมาบอกในไลฟ์นี้นะคะไลฟ์ที่มีประสิทธิภาพมากๆไลฟ์ที่มันกลั่นกรองกับประสบการณ์ของตัวเองสิบสองเดือนนะคะที่รักจ๋า ที่รักจ๋าอ่ะแชร์วนไปนะคะแชร์วนไปจ้าโอ้เลขงามมากเลยวันนี้เรามาก่อนเวลานะเนี่ย <laughs> วันนี้เรามาก่อนเวลาเด้อนะคะ ก่อนเวลาให้ทุกคนเลยนะคะเพราะอะไร เพราะว่าแม่ตื่นเต้น <laughs> นะคะอ่ะต่อค่ะทุกคนคะคุณเป็นแบบนี้หรือเปล่านะคะเป็นแบบนี้หรือเปล่ากับการที่ลุกขึ้นมาออกกำลังกายลุกขึ้นมาดูแลรูปร่างลุกขึ้นมา สร้างคุณค่าให้ตัวเองนะคะลุกขึ้นมาออกกำลังกายแล้วนะคะแล้วทำไมพี่นะทำไมหนูกินโปรตีนแล้วทำไมแบบน้ำหนักคงที่ต้องเข้าใจเรื่อง บอกก่อนนะคะต้องเข้าใจเรื่องของธรรมชาติ ร่างกายก่อนนะคะธรรมชาติไม่ใช่ธรรมะนะคะ <laughs> ที่จะนั่งสวดมนต์แล้ว ผอมได้สวยได้นะลูกนะเออนะคะ ไม่ใช่ว่านั่งสวดมนต์แล้วจะสวยได้อะไรได้นะคะแต่มันอยู่ที่โลกภายในแต่โลกภายนอกเนี่ยคุณส่องกระจกดูคุณรู้อยู่แล้วว่าอ้วนตรงไหนเพละตรงไหนย้อยตรงไหนนะคะไม่สวยตรงไหน เออปากกามาวงให้ตัวเองเลยค่ะลูกนะคะปากกามาวงให้ตัวเองเลยค่ะนะคะเออ ตัวเรารู้ดีค่ะนะคะว่าไม่สวยตรงไหนปรับตรงไหนถึงจะสวยไม่ปรับตรงไหนมันดีแล้วนะเข้าใจแล้วนะเข้าใจปะอันนี้บอกตัวเอง <laughs> นะคะ แม่อ้อยเป็นคนหนึ่งที่เวลาออกกำลังกายแล้วนะคะดูแลรูปร่างแม่อ้อยก็จะปรับกลยุทธ์ในตัวเองค่ะปรับการกินปรับการทานโปรตีนนะคะให้ตัวเองเพิ่มน้ำหนักให้ตัวเองพอแม่อ้อยเป็นคนร่างใหญ่เข้าใจปะเมื่อไขมันบอกกันนะว่าเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าไขมันของเราของเราอ่ะมีชั้นแบบไหนนะเดี๋ยวจะเขียนให้ดูนะคะว่าร่างกายของเราอ่ะมีชั้นแบบไหนอาจจะไม่สวยนะทุกคนนะคะไม่สวยนะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ อ่าอันนี้เป็นกระดูกนะถ้าพูดถ้าพูดแบบว่าให้ชัดเจนนะคะให้แบบว่าเห็นเห็นภาพมากๆเลยนะคะอันนี้คือกระดูกของเรานะคะนี่คือกระดูกของเรานะแต่ทำไม <laughs> หัวเราะไหม <laughs> เออนะคะอยากอยากให้จริงๆถึงแม้จะไม่พร้อมแต่ก็อยากให้สาวๆหรือใครอีกหลายๆคนที่กำลังลดน้ำหนักเข้าใจถึงเรื่องร่างกายก่อนนะคะถึงจะแบบว่าเออเข้าใจละเอออ๋อเป็นแบบนี้เองอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ด้วยความที่สิบสองเดือนเราก็ศึกษาศึกษามาในระยะหนึ่งนะคะก็ทำให้ตัวเองมีรูปร่างที่ดีขึ้นนะคะด้วยด้วยด้วยวุฒิภาวะไม่ใช่ <laughs> แม่ไปไหนแม่ไปไหนเรื่องไหนก่อนเออนะคะอันนี้คือกระดูกของเรานะคะแล้วร่างกายของเราจะมีมวลกล้ามเนื้ออยู่ข้างในค่ะทุกคนค่ะมองให้เห็นรูปคนก่อน <laughs> นะ แม่อะนะคะอ่ะเอาตัวโตๆก็ได้นะคะเดี๋ยวจะให้ดูว่าอ่าตัวโตแบบนี้นะคะอันนี้หัวนะลงมานะคะขาแล้วก็แขนและแล้วก็เป็นรูปเดียวนะคะ <laughs> อ่าอ่าอ่าอันนี้นะคะทุกคนคะนี่คือ ร่างกายของมนุษย์นะคะมีสรีระที่เหมือนกันหมดนะคะแล้วก็เราจะมีกระดูกแล้วก็มวลกล้ามเนื้ออ่าทำให้คนทุกคนเข้าใจก่อนนะคะว่าเรามีมวลกล้ามเนื้อนะคะมวลกล้ามเนื้อนี้จะอยู่ข้างใน อยู่ข้างในร่างกาย กับ ชิดกับกระดูกเนาะเออชิดกับกระดูกคือมวลร่างกายคือมวลไขคือมวลกล้ามเนื้อนะคะแต่ที่เราสะสมกันมาคือมวลไขมันที่เราอยากเอาออกเหลือเกินสิบยี่สิบปีกูอยากเอาออกเหลือเกินกูไม่ไหวแล้วกูแต่งตัวไม่สวยกูแบบเฮ้ยกูแบบอะไรอ่ะ ไม่มั่นใจในตัวเองไม่ชอบในตัวเองนะคะต้องมาฟังไลน์นี้นะเนี่ยเห็นไหมอันนี้คือมวลกล้ามเนื้ออีกอันนึงคือมวลไขมันนะคะนี่ไขมันครอบไว้นะคะครอบไว้ นี่นะคะอันนี้คือไขมันที่เราจำเป็นต้องเอาออก ชั้นที่สามคืออะไรก็ผิวหนังของเราไงคะชั้นที่สามคือชั้นที่สามข้างบนนี้นะคือผิวหนังนะคะ นี่นะคะผิวหนัง เอ่อผิวหนังนะรูขุมขนทั้งหลายอยู่ข้างบนนี้นะคะอันนี้คือมวลไขมันนี่มวลกล้ามเนื้อนะคะทุกคนเข้าใจแล้วเนาะเห็นภาพแล้วนะเออพอเห็นภาพแบบแบบนี้เข้าใจตรงกันแบบนี้นะคะก็คุณก็สามารถเข้าใจแล้วว่าอ๋อทำไมเราต้องออกกำลังกายทำไมเราต้องเวทเราต้องซิทอัพเราต้องกระโดดเราต้องวิ่งนะคะเราต้องควบคุมกับการกินอาหารไปด้วยเนาะเพราะอะไรเพราะ ไอ้มวลกล้ามเนื้อเนี่ยมันอยู่ข้างในสุดใช่ไหมมันอยู่ข้างในสุด ไอ้เนี่ยนะคะไอ้ที่อยู่ตรงกลางเนี่ยนะคะมันอยู่ตรงกลางค่ะมันอยู่ตรงกลางมันทำให้เรารูปร่างไม่สวยทำให้หน้าตาเราเพลทำให้ร่างกายเราฉุนะเขาเรียกว่าความอ้วนความอ้วนนำมาจากอะไรนำมาซึ่งโรคต่างๆโรคต่างๆ จำ จำนะคะโรคต่างๆไม่ว่าจะผู้หญิงผู้ชายเด็กคนแก่นะคะทุกคนมีมวลกล้ามเนื้อและมวลไขมันร่วมกันเหมือนกันหมดอยู่ที่การกินนิสัยการกินนะคะการใช้ชีวิตเนาะเออมันเป็นผลพลอยได้นี่คือไขมันที่คุณต้องเอาออก พอเห็นภาพเหมือนกันแล้วรู้สึกเหมือนกันแล้วเห็นเหมือนกันแล้วเข้าใจแล้วว่าการที่เราเวทการออกกำลังกายการควบคุมอาหารเพื่อที่จะช่วยให้ร่างกายของเรา ดึงเอาสารอาหารดึงเอาไขมันเก่าไปใช้ให้มากที่สุดแต่ไม่ต้องอด นะคะเพราะการอดจะทำให้ร่างกายเราคิดว่า อีนี่ขาดสารอาหารซึ่งจะนำมา ร่างกายของเราจะไม่จะไม่ เอาไขมันเก่าไปใช้อะ ถ้าพูดแบบธรรมชาติถ้าพูดแบบพื้นบ้านเลยนะเอออีดอกนะคะ เข้าใจไหม มันจะไม่ร่างกายของเราเป็นเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ที่สุดแล้วเขาอ่ะจะบอกว่าอีนี่ขาดสารอาหารร่างกายเนี้ยขาดสารอาหารไม่จำเป็นต้องเอาสารอาหารไปใช้แล้วสารอาหารที่มันมีอยู่ไม่ได้เอาไปใช้กลับไปเป็นไขมัน เพื่อดึงไปใช้เป็นพลังงาน เห็นภาพนะเออเห็นภาพนะสวัสดีค่ะพี่เทพพิทักษ์โอ้สุดหล่อนะคะ สวัสดีค่ะนะคะอันนี้เพื่อนใหม่ของเรานะคะอ่ะ เห็นไหมคะทำไมเราจึงต้องบอกว่ารักษาร่างกายมึงรู้ไหมทุกคนรู้ไหมว่าตอนนี้โอไมครอนโควิดโอ้โหใดๆ ใดๆแล้วคือ เราต้องสร้างเกราะแก้วให้ตัวเราก่อน เนาะออกกำลังกายกินอาหารที่ดีมีโปรตีนนะคะให้มันถึง ใครรักษารูปร่างนะคะอยากผอมลงไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเม็ดโปรตีนนี้จะทำให้คุณผอมได้อย่างเดียวนะคะไม่ใช่ เออจากสิบสองเดือนที่ผ่านมาแม่อ้อยปรับปรุงสูตรนะคะให้ตัวเองหมายถึงว่ากินสิบเม็ดแปดเม็ดห้าเม็ด สิบสองเม็ดยี่สิบเม็ด รับประทานมา แล้วค่อยๆปรับสูตรให้ตัวเองเพราะร่างกายมันเริ่มเล็กลงเข้าใจปะ เมื่อร่างกายของเรานำเอาไขมันเก่าไปใช้ได้มากเราจะรู้สึกถึงความหย่อนอันนี้คือหายไปเยอะแล้วนะทุกคนเนี่ยเห็นไหมคะไปดูไลฟ์แรกๆสิโคตรยาน ไปดูไลฟ์แรกๆเลยนะคะ มันโคตรยานขนาดไหน พอมันยานมันเพลมันเริ่มห้อยเขาเรียกว่าผิวผิวหนังนะคะผิวหนังมันเริ่มย้อยมันเริ่มห้อยมันเลยทำให้เราดูไม่สวย นั่นจึงเป็นสาเหตุให้พี่อ้อยฟิตร่างกายตัวเองออกกำลังกายนะคะด้วยการยกของหนักมั่งอะไรมั่งนะคะแต่มันก็ มันช่วยในระดับหนึ่งนะคะมันช่วยในระดับหนึ่งแต่ลักษณะตัวเราเรารู้ดีว่าเราไหวแค่ไหนหรืออันนี้ไม่ได้นะอันนี้คือได้นะอีดอกเข้าใจไหมเออ เข้าใจเนาะแล้วคราวนี้ พอเรารู้รู้แล้วว่าองค์รวมของร่างกายของเรามันเป็นแบบไหนมันทำงานแบบไหนมันเอาโปรตีนไปใช้ทุกหนึ่งวินาทีอยู่แล้ว แต่ไม่มีคนบ้าที่ไหนหรอกนะคะมากรองกรองแล้วก็ชั่งอาหารที่กินทุกมื้อไม่มี ร้อยทั้งร้อยไม่มี เพราะฉะนั้นรู้อย่างเดียวว่ารู้หลักเขาเรียกว่ารู้หลักโภชนาการไว้ว่าในหนึ่งจานของเราเนี่ยนะคะ ควรจะกินให้มันเป็นแบบไหนมีอะไรบ้างโปรตีนจากพืชจากสัตว์ เนาะเนื้อเนื้อนมไข่อะเนื้อสัตว์ต่างๆใช่ไหมถั่วต่างๆใช่ไหมเออคาร์โบไฮเดรตโปรตีนอ่าวิตามินเกลือแร่นะคะคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนเชิงเดี่ยวแล้วแต่ กินค่ะ ลักษณะพี่อ้อยคือกิน เลี้ยงลูกแฝดด้วยอีดอกถ้าจะมาอดนี่คงไม่ไหวนะคะ <laughs> นะคะไม่ไหวแน่ๆนะคะไม่ไหวไม่ไหวชัวร์ๆเพราะเคยเคยมาแล้วช่วงแรกๆนะคะก็ก็โหมนะคะก็โหมออกกำลังกายโหมลดน้ำหนักโหมอดอาหารแต่ร่างกายไปฟังเขาอีกทีอ๋อมิน่าล่ะฉันถึงมีอาการแบบนี้อ๋อมิน่าล่ะ เข้าใจปะมิน่าล่ะฉันถึงมีอาการแบบนี้ อาการซึ่งอ่อนแรงอาการซึ่งแบบเวียนหัวอาการซึ่งแบบ เฮ้ยกูเป็นอะไรวะอะไรเงี้ยเข้าใจปะเออเพราะฉะนั้นแล้วค่ะอันนี้มาบอกให้ทุกคนว่าเออในการที่เราจะดูแลรูปร่างมันไม่ได้ยากนะแต่บางคนเนี่ยน้ำหนักเพิ่มอะไร คุณก็อันนี้บอกแล้วนะว่าบอกบอกอันละ อธิบายให้เข้าใจแล้วนะว่าอันนี้คือร่างกายของเรามีมวลมีชั้นกระดูกมีชั้นมวลกล้ามเนื้อมวลไขมันแล้วก็หนังนะคะหนังหุ้มนะคะ ทำไมถึงน้ำหนักเพิ่ม คุณต้องบอกคุณต้องอย่างนี้ก่อนต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าทุกคนที่เอาโปรตีนไปทานนะคะรับโปรตีนโปรตีนพีไปทานนะคะหรือว่าไม่ใช้ตัวช่วยเลยเลยกินแต่โปรตีนธรรมชาติเนาะกินแต่โปรตีนธรรมชาติอันนี้เข้าใจนะคะแต่ต้องใดๆแล้วคือถ่ายรูปไว้ก่อนค่ะนะคะถ่ายรูปไว้ก่อนเหมือนพี่อ้อยนะถ่ายรูปไว้ก่อนเลยนะคะ ถ่ายรูปทั้งหน้าทั้งหลังทั้งตะแคงตะข้างแล้วแต่เลยนะคะทุกอย่างที่อยากจะถ่ายเสร็จแล้วนะคะมาดูกันว่าสามเดือนเป็นแบบไหนหกเดือนเป็นแบบไหนเก้าเดือนเป็นแบบไหน ต้องใจเย็นๆนะคะต้องใจเย็นๆอย่ารีบร้อนนะคะเรากินเราสะสมมา สามสิบสี่สิบ ปีเนาะเออ แล้วจะให้มันแบบว่าลงไปแบบยี่สิบ สามสิบมันเป็นไปไม่ได้นะคะมันเป็นไปไม่ได้ ถ้าจะเป็นไปได้ก็นะคะร่างกายทรุดโทรมแน่ๆนะคะเคยเป็นมาแล้วค่ะจนกระเพาะทะลุก็เป็นมาแล้วนะคะอ่ะ ร่างกายน้ำหนักน้ำหนักไม่เพิ่มน้ำหนักเท่าเดิมน้ำหนักเพิ่มทำไงก็บอกแล้วไงว่าให้ถ่ายรูปก่อนแล้ว ไม่ต้องดูตาชั่งเลย ห้าเดือนสิบเดือนค่อยไปดูนะคะชั่งก่อนแล้วก็ห้าเดือนก็ค่อยไปดูชั่งก่อนแล้วห้าเดือนไปดูอะไรเงี้ยไม่ต้องชั่งบ่อยไม่ต้องอ่าโฟกัสที่ตัวเลขบนตาชั่งอย่าได้ทำแบบนั้นนะคะเพราะเพราะบอกแล้วว่าร่างกายเรามีมวลสามกล้ามเนื้อเอ้ยกล้ามเนื้อชั้นชั้นกล้ามเนื้อชั้นไขมันชั้นหนังใช่ไหมคะเออพอพอชั้นไขมันมัน ยุบตัวลงไปเนี่ยนะคะมันก็เหลือแต่ชั้นกล้ามเนื้อพอชั้นไขมันเอ้ยกล้ามเนื้อมันเพิ่มมันเพิ่มฟูขึ้นเนี่ยเข้าใจป่ะโปรตีนมันทำให้ฟูขึ้นฟูขึ้นฟูขึ้นปุ๊บ ร่างกายเราเริ่มมีเขาเรียกว่าคนมีกล้ามมีกล้ามเนื้อเยอะมัดแบบเต่งๆอะไรเงี้ยเออเนี่ยเขาเรียกว่ากล้ามเนื้อมันขึ้นมันก็ไม่มันมันมันก็ปกตินะคะที่จะมีมีน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นเพราะมวลกล้ามเนื้อมันเพิ่มไงเออต้องเข้าใจก่อนอันนี้จะไม่พูดซ้ำแล้วนะไม่มาพูดซ้ำแล้วนะว่าทำไมนะคะ <laughs> ไม่พูดซ้ำแล้วนะจะไปหน้าเลยนะคะจะไปข้างหน้าแล้วนะอ่ะ ต่อไปอีกปัญหาหนึ่งค่ะของคนอีก อีกอีกกลุ่มหนึ่งที่บอกว่าน้ำหนักเท่าเดิมนะคะดีแล้วค่ะนะคะดูก่อนว่าน้ำหนักเท่าเดิมแต่รูปร่างเปลี่ยนหรือเปล่าก็กลับมาดูที่ข้อแรกนะคะที่เราต้องถ่ายรูปไว้ก่อนนะคะหลังอ่าก่อนกินเนาะเออสามเดือนค่อยว่ากันหกเดือนค่อยว่ากันเก้าเดือนค่อยว่ากันกิน นะคะ ค่อยว่ากันนะถ่ายรูปไว้ก่อนเลยแล้วคุณจะเข้าใจว่าแล้วสามเดือนคุณก็พอครบกำหนดคุณก็มาถ่ายรูปดูอีกทีนึงคุณจะรู้เลยว่าร่างกายคุณยุบตัวลงเล็กลง เนาะไม่ผิดค่ะที่เขาที่เขาจะบางคนจะไม่ผิดค่ะไม่ผิดใดๆทั้งสิ้นทั้งน้ำหนักเพิ่มน้ำหนักเท่าเดิมน้ำหนักลดไม่ผิดค่ะ ไม่ต้องไปโฟกัสเรื่องของน้ำอ่าตัวเลขบนตาชั่งเนาะไม่ต้องไปไม่ต้องไปซีเรียสค่ะนะคะแค่ขอแค่เราหุ่นดีขึ้นดูกระชับมี firm มีไขมันมวลกล้ามเนื้อที่มันแน่นขึ้นใส่เสื้อผ้าดีขึ้นหน้าไม่ฉุนะคะไม่เป็นโรคเป็นภัยอันนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดนะคะอ่ะใช้เวลามาสิบห้านาทีแล้วนะคะทุกคนก็ขอไว้เท่านี้นะคะรับรองว่าไลฟ์นี้คุณจะได้ประโยชน์แล้วก็เข้าใจ อีกหลายๆคนจะเข้าใจค่ะว่าทำไมถึง เอ่อ ว่าทำไมถึง ทานโปรตีนแล้วดีทานโปรตีนแล้วรู้สึก กระฉับกระเฉงกระปี้กระเป๋านะคะอ่ะไปก่อนแล้วนะคะไม่พูดเยอะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะใครมาทีหลังก็ย้อนดูได้นะคะหรือใครยังไม่เข้าใจใดๆก็ทักถามกันได้อ้าปากอย่างเดียวลูกนะคะถ้าคุณไม่อ้าปากคุณก็จะแก้ปัญหาแม่ก็จะแก้ปัญหาให้หนูไม่ได้เข้าใจป่ะเออนะคะอ่ะไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ